ประโยชน์ที่น่าทึ่งจากผักหวานที่คุณควรรู้ สวัสดีครับ ถ้าหากคุณสนใจเรื่องคุณสมบัติและประโยชน์ของผักหวาน ผักพื้นบ้านที่หลายคนบอกว่าราคาแพงแล้วเราก็เราจะเอาข้อมูลเหล่านี้มาฝากคุณครับ ว่าคุณรับประทานบ่อยๆนั้น จะมีประโยชน์อะไรบ้างต่อสุขภาพไปรู้จักกันครับ หนึ่งครับ ผักหวานนั้นเป็นผักพื้นบ้าน เรียกว่าผักสมุนไพรก็ได้ เป็นยาอายุวัฒนะ และสามารถบำรุงธาตุไฟทำให้ร่างกายอบอุ่นได้ครับ สองครับ มีส่วนช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะได้ ถ้าหากคุณรับประทานอย่างถูกวิธี ถ้าเกิดคุณมีอาการปวดหรือวิงเวียนศีรษะลองรับประทานดูสักเล็กน้อยนะครับ อาการของคุณก็จะเริ่มทุเลาลง สาม ผักหวานนั้นมีประโยชน์มากครับ ในการช่วยขับเหงื่อ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าผักหวานนั้นเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน แต่ว่าสามารถช่วยคลายความร้อนออกจากร่างกายและขับเหงื่อได้ด้วย ซึ่งจะทำให้ร่างกายของเราหายจากอาการตัวร้อนได้อย่างรวดเร็วครับ เพราะฉะนั้นคุณควรหามารับประทานนะครับ กับผักชนิดนี้ สี่ครับ แทบไม่น่าเชื่อว่าผักหวานนั้นจะสามารถช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอได้ ผักหวานมีส่วนช่วยในการละลายเสมหะและลดอาการอักเสบในลำคอได้ครับ เพียงแค่คุณรับประทานอย่างต่อเนื่องกัน ประมาณ สองถึงสาม วัน อาการของคุณก็จะเริ่มทุเลาลง และสามารถช่วยให้อาการระคายเคืองคอลดน้อยลงอีกด้วยครับ ประโยชน์ข้อที่ห้าครับ ผักหวานนั้นสามารถช่วยในการขับถ่ายได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับผู้สูงอายุสมัยก่อนนะครับ ผักหวานถือว่าเป็นตัวช่วยมากครับ ในการช่วยขับถ่าย แต่ว่าผักชนิดนี้ไม่ทำให้คุณท้องเสียแต่อย่างใด แต่ทำให้คุณขับถ่ายแบบสบาย และลดอาการเจ็บปวดได้อีกด้วยครับ ถ้าหากคุณขับถ่ายไม่ออกขอแนะนำเลยนะครับ ผักหวานสมุนไพรที่อยู่ในป่า แต่ผมเชื่อว่าคุณต้องหามารับประทานได้อย่างแน่นอน ประโยชน์อย่างที่หกของผักหวานครับ ผักหวานมีประโยชน์มากในการช่วยบำรุงร่างกาย และสามารถช่วยแก้ปัญหาอาการปวดท้อง ถ้าหากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร ผักหวานสามารถช่วยลดอาการระคายเคืองได้นะครับ เพียงแค่คุณรับประทานเป็นประจำ รับประกันได้ว่าคุณจะรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน และประโยชน์ข้อสุดท้ายครับ ผักหวานสามารถช่วยลดอาการปวดข้อปวดเนื้อปวดตัวได้สำหรับผู้สูงอายุส่วนใหญ่นิยมรับประทานครับ เพราะว่าเป็นยาปฏิชีวนะแบบอ่อนๆ คลายปวดเมื่อยในร่างกายได้ ถ้าหากคุณสนอกสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผักหวานอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะครับ ถ้าหากคุณชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ